ถอดปลั๊กไฟให้เรียบร้อย ใช้มือดึงจากข้างบน ตุ่มแม่เหล็กที่มุมด้านล่างสองข้าง ดึงออกโดยง่าย แผ่นกรองหยาบใช้มือดึงออกจากขอเกี่ยว ถ้ามีฝุ่นเยอะควรนำไปล้างผึ่งให้แห้งก่อน แผ่นกรองฝุ่นมีตัวล็อก งัดขึ้น ดึงออก แผ่นกรองกลิ่น คว่ำเครื่องลงเล็กน้อยจะออกโดยง่าย เปลี่ยนแผ่นใหม่ใส่เข้าไปตามขอบรอยของเครื่อง นำแผ่นกรองฝุ่นใส่จากด้านล่าง แล้วใช้มือดันล็อกไปด้านซ้าย นำแผ่นกรองหยาบที่ผึ่งแห้งแล้ว คล้องเกี่ยวเข้าขอ นำหน้ากากใส่จากด้านบนก่อน ส่วนด้านล่างจะมีแม่เหล็กดูดเข้าไปเอง แผ่นกรองกลิ่นที่หมดอายุจะเป็นสีแดงใช้นิ้วจิ้มกดค้างนับหนึ่งถึงยี่สิบ จะมีเสียงดังปี๊บแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว